นี่ร่างมนุษย์ใจเป็นมนุษย์เต็มภูมิหรือยัง มีความรับผิดชอบชั่วดีไหมที่สมบริบูรณ์ หน้าที่ของเมียหน้าที่ของผัวหน้าที่ของลูกรู้สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม ผัว มีความรู้สึกกับผู้เป็นภรรยาผู้เป็นเมียอย่างไรพระพุทธเจ้ายกให้เป็นหนึ่งในกิหิปฏิบัติ หน้าที่ของผัวดูแลเมียอย่างไร หน้าที่ของเมียดูแลผัวแบบดูดูแลผัวแบบไหนมีหมดในนั้น หน้าที่ของครูบาอาจารย์ปฏิบัติแก่ลูกศิษย์ลูกหาอย่างไร ลูกศิษย์ลูกหาปฏิบัติต่อครูต่อบาแบบไหน นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างแบบไหนลูกจ้างปฏิบัติต่อนายจ้างแบบไหนนั่นเหมือนกันเมียปฏิบัติต่อผัวแบบไหนผัวปฏิบัติต่อเมียแบบไหนไม่คิดที่จะนอกใจกันระหว่างผัวระหว่างเมียเป็นผัวดีเมียดีสมภูมิบริบูรณ์เต็มภูมิแห่งชาวพุทธแห่งมนุษย์นี่เป็นอย่างนั้น ถ้าเปลี่ยนลูกเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย ก็ยังไม่ใช่มนุษย์ที่สมบูรณ์เต็มภูมิ เห็นไหม มนุษย์นี่จะมีศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด หลวงปู่ยกไข่หลวงปู่ยกหลวงปู่นี่แหละ สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดนะ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องด่างพร้อย เราก็เลยเอาคุณงามความดีของเราออกประกาศ นี่ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เอเวลาที่